สบายดีหมดทุกคน มาພົບກັນອີກແລ້ວ. ຄລິບກ່ອນເຄີຍເວົ້າກ່ຽວກັບອັກສອນລາວ ແລະ ຕົວທຳລາວເຮົາ, ແຕ່ຄລິບນີ້ກໍຈະມາຢ້ຳຄືນອີກ ກ່ຽວກັບຄວາມເປັນມາ ຫຼື ການເປັນມາຂອງອັກສອນລາວ ແລະ ອັກສອນທຳ ພ້ອມທັງຄວາມໂຕ້ແຍ້ງລະຫວ່າງນັກວິຊາການໄທຕໍ່ກັບອາຍຸການຂອງອັກສອນລາວ ແລະ ອັກສອນທຳລາວເຮົາ. ກ່ອນອື່ນກໍຂໍໃຫ້ເຂົ້າໃຈວ່າການເຮັດຄລິບວິດີໂອຂອງຂ້າພະເຈົ້າແມ່ນບໍ່ໄດ້ຕໍ່ເນື່ອງກັນ, ໝາຍຄວາມວ່າບໍ່ເປັນປົກກະຕິ, ເອົາແຕ່ເວລາ ແລະ ໂອກາດມີ ກໍຈະໄດ້ເຮັດລຽນຕິດກັນ, ຖ້າໂອກາດບໍ່ມີກໍດົນໆຈຶ່ງຈະໄດ້ເຮັດເທື່ອໜຶ່ງ. ເຮົາມາເລີ່ມຕົ້ນກັນ. ການເປັນມາຂອງອັກສອນລາວ ແລະ ທຳ. ອັກສອນລາວທີ່ໃຊ້ຢູ່ປັດຈຸບັນນີ້ມີມາເຫິງນານແລ້ວ. ທ່ານມະຫາສີລາ ວີລະວົງ ຈາກການອ້າງອີງຕຳນານໜອງແສ ແລະ ຂໍ້ປຽບທຽບກັບອັກສອນບູຮານ ສັນນິຖານວ່າອັກສອນລາວນີ້ດັດແປງມາຈາກອັກສອນສັນສະກິດ ແລະ ໄດ້ໃຊ້ມາໃນສຸວັນນະພູມປະເທດ ຫຼື ແຫຼມອິນໂດຈີນຕອນເໜືອມາເປັນພັນກວ່າປີແລ້ວ. ຖ້າພິຈາລະນາຈາກຫຼັກຖານທີ່ມີຢູ່ ສີລາທີ່ຈາລຶກດ້ວຍອັກສອນລາວທີ່ເກົ່າແກ່ທີ່ສຸດ ທີ່ຄົ້ນພົບທາງຝັ່ງ ขวาของแม่น้ำของ คือศิลาที่ขุดได้เมื่อปี 1984 ที่จังหวัดสกลนคร ภาคอีสานของประเทศไทย ศิลานี้แตกหักเป็นสองตอน แต่ตัวอักษรที่จารึกไว้ยังอ่านได้ดีพอสมควร จุลศักราชที่ปรากฏอยู่เทิงศิลาแผ่นนี้คือ 712 นั่นหมายความว่าจุลศักราช 712 ກົງກັບ ຄ.ສ. 1350 ຫຼື ພ.ສ. 1893. แปลว่าศิลาดังกล่าวนี้จารึก 3 ปีก่อนที่เจ้าฟ้างุ่มสถาปนาราชอาณาจักรลาวล้านช้าง ศาสตราจารย์ประเสริฐ ณ นคร ผู้เชี่ยวชาญโบราณคดีและศิลาจารึกแห่งประเทศไทย มีความเห็นว่า ศักราชที่บันทึกไว้นั้นอาจจะบ่ถูกต้อง โดยอ้างอิงว่าไม้หันอากาศ หรือไม้กันไม้กั้ง ใช้มาเทื่อทำอิดในศิลาหลักที่ 5 ของพระเจ้าลิไทแห่งสุโขทัย ระหว่างปี 1359 หา 1361 เป็นไปบ่ได้ที่ไม้หันอากาศนั้นเคยใช้มาก่อนนี้ นอกจากนั้น กว่าจะมีอักษรสร้างขึ้นมาใหม่ในแห่งใดแห่งหนึ่ง แห่งนั้นจะต้องเป็นประเทศหรืออาณาจักรของตนเองแล้ว ด้วยเหตุดังกล่าว เป็นไปได้ยากที่อักษรลาวจะประดิษฐ์ขึ้นมาก่อนสมัยพระเจ้าฟ้างุ่ม ความเห็นของอาจารย์ประเสริฐน่าสนใจอยู่หลายอย่าง แต่ถือว่าเป็นคำตัดสินยังบ่ได้ เพราะว่าก่อนที่อาณาจักรล้านช้างจะตั้งขึ้นนั้น คนลาวก็อยู่ในผืนแผ่นดินนี้มาดนนานแล้ว อาจจะมีการติดต่อกันโดยใช้อักษรที่ดัดแปลงมาจากอักษรมอญ ขอม หรือจำปาก็ว่าได้ และอักษรที่ใช้นี้ก็คืออักษรลาวเฮานั่นเอง มีโอกาสหลายอยู่ที่ไม้กั้นปรากฏและใช้มาก่อนแล้วเทิงแผ่นดินที่ภายหลังเรียกชื่อว่าอาณาจักรล้านช้าง อย่างใดก็ดี ฮองศาสตราจารย์ ธวัช ปุณโณทก แห่งมหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานคร ท่านได้กล่าวถึงศิลาของจังหวัดสกลนครว่า น่าจะต้องทบทวนทฤษฎีที่ว่าอักษรไทยน้อย หรืออักษรลาว ได้แบบอย่างไปจากตัวอักษรไทยสกุลพ่อขุนรามคำแหง ถ้าปรากฏหลักฐานอื่นๆสนับสนุนอีกส่วนหนึ่ง ส่วนอักษรธรรมนั้นมีลักษณะใกล้เคียงกับอักษรญวนของเชียงใหม่ หรืออักษรธรรมญวน อักษรขืนของเชียงตุง หรืออักษรธรรมเชียงธรรมขืน และอักษรธรรมลือของเชียงหง สิบสองปันนา มหาศิลาวีระวงศ์ได้กล่าวไว้ว่า เชียงใหม่ เชียงตุง เชียงฮุง เชียงทอง หรือหลวงพระบาง ได้รับเอาตัวอักษรแบบมอญและพม่า มาใช้ศึกษาทางพระพุทธศาสนา เพราะถือว่าเป็นตัวอักษรบาลีมาแต่ดั้งเดิม และตัวอักษรที่ได้มาจากตัวมอญพม่านี่ใช้สำหรับสูตรเรียนในทางธรรม เฮาจึงเรียกว่าตัวธรรม ตามหลักฐานที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ ตัวอักษรธรรมที่เก่าแก่ที่สุดที่ได้พบ ปรากฏอยู่ใต้ฐานแห่งพระพุทธรูปองค์ที่ประดิษฐานอยู่วัดพระธาตุพนม ซึ่งอยู่ประเทศไทยในปัจจุบัน จารึกนี้มีอักษรลาวปะปนอยู่นำ และมีความว่าสังขาดได้ 865 ตัว แปลว่าพระพุทธรูปองค์นี้หล่อขึ้นเมื่อจุลสังกาส 865 หรือตรงกับ ค.ศ.
ในรัชกาลของพระเจ้าวิสุทธราช เกือบ500 ปีมาแล้ว หลักฐานดังกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่าอักษรธรรมบ่ได้นำมาจากเชียงใหม่เมื่อปีคศ 1523 ตามที่คิดไว้ ซึ่งเป็นปีที่พระโพธิสราชเจ้าเสด็จเมื่อจากเชียงใหม่พร้อมกับคัมภีร์พระไตรปิฎก60 มัด อย่างใดก็ดี ตัวอักษรธรรมที่งดงามที่สุดเท่าที่พบเห็นมานี้แม่นตัวอักษรธรรมศิลาวัดสร้างค่ำจังหวัดน่านประเทศไทย ศิลานี้จารึกเมื่อจุลศักราช 910 หรือตรงกับคศ 1548 อักษรธรรมที่จารึกนั้นก็คือกันกับตัวอักษรธรรมที่ใช้กันอยู่ในอาณาจักรล้านช้างจนถึงปัจจุบันนี้ แสดงว่าตัวอักษรธรรมลาวเฮาบ่ได้เปลี่ยนแปลงลักษณะหรือดัดแปลงมาหลายร้อยปีมาแล้ว บทความดังกล่าวนี้แม่นได้มาจากปึ้มนางผมหอม ซึ่งเขียนเป็นภาษาลาวในปัจจุบันและโตธรรมลาวเฮา นางผมหอม นางผมหอม La femme aux cheveux parfumés เจ้าการเขียนศิลปะการเขียนโตธรรมแต่ละท้องถิ่นมาให้เบิ่ง อันนี้แม่นโตลาวเฮา นางผมหอม อันนี้แม่นโตธรรมลาวหรือโตธรรมล้านช้าง นางผมหอม อันนี้แม่นโตธรรมยวนหรือธรรมล้านนา หนังสือผูกที่พบในล้านนาภาคเหนือของประเทศไทย อันนี้แม่นโตธรรมขึนหรือธรรมไตขึน นครเซียงตุง สหภาพพม่า ใบลานผูกเดียวของวัดเซียงกุม รัฐเซียงตุง สหภาพพม่า อันนี้แม่นโตธรรมลื้อ หรือภาษาลื้อเก่า เขตสิบสองพันนาลื้อ ประเทศจีน เอาละ โตธรรมลาวล้านช้าง โตธรรมยวนล้านนา โตธรรมไตขืน เซียงตุง รัฐซาน ประเทศพม่า และโตธรรมลื้อ เขตสิบสองพันนา ประเทศจีน ก็ได้เห็นหมดแล้ว ท้ายสุดจะขอมาอ่านบทกลอนนางผมหอม ตอนพญาช้างทดลองสองเอื้อยน้องขึ้นขี่งา ว่าไผจะแม่นลูกช้างแท้ ให้เบิ่ง สองพี่น้องปีนไต่งวงงา ที่นั่นนางลุนเลยพลาดลงงาช้าง เหตุว่านางลุนน้อย จอมแพงเจ้าอ่อน ก็บ่แม่นลูกเจ้า พญาช้างอยู่ดงจริงแล้ว ขอบใจทุกคนที่ให้การติดตาม เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี